มีราวให้ต้องคิด
ใช่ครับ ก็มีเรื่องมีราวนิดหน่อยก็ไม่นิดหน่อยนะ
อืม อ่า
ก็พอตัวอยู่ครับผม
เกิดอะไรขึ้นคะทำไมถึงรักสะดุดขนาดนั้นคะ
ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องระหว่าง ความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีปัญหากันระหว่างผมกับมารีนะครับในการ เขาเรียกว่าคบกันผมเชื่อว่าก็น่าจะเป็นปัญหาของ ทุกคนที่มีชีวิตคู่แหละอาจจะมีปัญหาที่ไม่เข้าใจกันบ้างในบางครั้งที่เราคบกันอะไรเงี้ยฮะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ ทำให้ มันเกิดปัญหา ในวงกว้างคนรอบข้างอะไรอย่างนี้ด้วยครับ ก็ได้รับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผลกระทบจากคนข้างนอกที่เข้ามาหาเราหาครอบครัวเราเยอะเหมือนกันครับ
อืม
ครับ
คือจริงๆคือแค่งอนกันหรือว่า
จริงๆแล้วก็ยอมรับว่าเราก็มีโอกาสได้ พูดคุยกันแล้วก็ตกลงกันว่าจะตอนแรกจะมีการแบบถอยคนละก้าว นะครับ
อืม
จากปัญหาที่เกิดขึ้นด้วย เราสองคนนี่แหละที่ไม่เข้าใจในกันและกันแล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นก็เลยแบบคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะ ลองลดสถานะลงนะอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าพอมันเกิด feedback จากการที่ น้องลบรูปใน IG อะไรเงี้ยฮะมันก็เลยทำให้ คนแบบว่า ไปตีความว่าแบบว่าเลิกกันแล้วแล้วก็ ใส่แบบเยอะมากครับมีข้อความที่แบบคอมเมนต์รุนแรงมามากๆถึงตัวผมแล้วก็มาถึงครอบครัวผมอะไรเงี้ยว่า
อืม
ฝั่งครอบครัวผู้ชายหรือเปล่าที่เป็นต้นเหตุอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นปัญหาของผมกับมารีสองคนนะฮะที่เกิดขึ้นคือครอบครัวของผมเนี่ยไม่เคยแบบ ไม่ต้อนรับเขาเลยนะฮะสังเกตได้ว่าไปเที่ยวสุพรรณบ่อยๆแล้วก็ อีกบ้านหนึ่งก็แบบมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยฮะแต่ว่า เนื่องจากบ้านเราสองคนเนี่ยมีปัญหากันจริงๆครับก็เลยมีปัญหานี้เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็พอเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสมานั่งคุยกันได้มีโอกาสมาคุยกันคือเราไม่ได้ ขาดการติดต่อกันนะฮะแต่ว่า ก็ยังคุยกันเหมือนเดิมแต่ว่าเราลองปรับกันไหมเราลอง คุยกันไหมคือช่วงที่ผมหายไปเนี่ยเป็นช่วงที่เราตัดสินใจก่อนเราพยายามแก้ปัญหาก่อนพยายามแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างเราก่อนว่าเฮ้ยให้มันลงตัวที่สุดคือเราไม่อยากออกมาพูดอะไรเร็วๆเพราะว่าแบบเราไม่รู้ว่าถ้าเราพูดออกไปปุ๊บเนี่ยมันจะแบบ มันใช่คำตอบที่เราต้องการหรือยังอะไรเงี้ยฮะก็เลย
อืม
ลองแก้ปัญหาดูเองก่อนให้มันจบก่อนนะครับแล้วก็พอเราแก้ปัญหาแล้วปุ๊บเนี่ยก็เลยออกมาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เราก็ยอมรับว่ามันถอยคนละก้าวจริงๆแต่ว่าวันนี้เราก็พยายามที่จะแบบอ่ะลองทำลองสู้กันใหม่
อืม
ลองเริ่มต้นใหม่ให้ดีที่สุดก่อนอะไรเงี้ยครับ
อืมขอย้อนถามกลับไปตอนนั้นคือมันมีข่าวลือว่าเรามีคนอื่น
ไม่มีนะครับคือ โอเคภาพผมอ่ะในที่มันผ่านมาเนี่ยอาจจะแบบดูเป็นผู้ชายที่แบบ นั่นแหละอย่างที่คนมองแหละนะครับอย่างที่พวกพี่หัวเราะกันนี่แหละนะครับเป็น
เป็นภาพเป็นภาพเป็นภาพ
อาจจะเจ้าชู้บ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่ากับคนนี้นะฮะกับน้องมารีเนี่ยผมไม่เคยคิดมีคนอื่นเลยไม่เคยคิดนอกใจเขาเลย
อืม อืม
นะครับนี่จะเป็นปัญหาเดียวที่จะไม่เกิดขึ้น
อืม
นะครับในช่วงที่เราคบกันผมตั้งใจเอาไว้มากๆนะครับก็ไม่ใช่ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องของการที่ผมมีคนอื่นเลยแน่นอนครับ
อืม
อย่างพอการไม่ได้ออกมาตอบหลังมารีคนก็เลยไปถล่มเราถล่มครอบครัวเราตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าพี่สาวเราก็ออกมาปกป้องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม ก็ รู้สึกดาวนิดหน่อยครับคือยอมรับเลยว่าคือจริงๆผมอาจจะเจอเรื่องนี้มาเยอะนะกับการที่แบบ <laughs> เลิกกับใครก็จะมีคนถล่มอะไรเงี้ยแต่ว่าทางนี้ค่อนข้างจะหนักหนักมากๆนะฮะ
ดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไม่ใช่มาแค่ผมคนเดียวคือถ้าผมคนเดียวยังโอเคแต่ว่าผม มันลามไปถึงครอบครัวของผมที่แบบ
อืม
เขาไม่ได้พร้อมไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นที่จะแบบ มารับเรื่องอะไรพวกนี้ได้บางคนแบบต่อว่าไปถึงแม่ผม
อืมอืมอืม
แล้วก็อีกครอบครัวหนึ่งของผมอะไรเงี้ยก็ อยากให้จริงๆแล้วเนี่ยคืออยากจะชี้แจงว่า ครอบครัวของผมนะฮะรักทุกคนที่ผมรักอยู่แล้ว
อืม
ไม่มีการต่อต้านหรือว่ามีการแบบ ไม่ต้อนรับอะไรทั้งสิ้นนะครับมันคือปัญหาของผมกับมารีเท่านั้นจริงๆ
อืม
นะครับแล้วก็ที่อย่างพี่สาวผมเนี่ยที่เขาโพสต์ออกไปเนี่ยผมก็ต้องขอโทษแฟนๆคนอื่นด้วยคือที่เขามีการตีความที่ผิดไปฮะคือจะบอกว่า
อืม
คนนอกรั้วเนี่ยที่เขาหมายถึงนี่คือแบบคนที่เขาไม่เคยรู้จักผมจริงๆแล้วก็เอาแต่ว่าผมเอาแต่
อืม
ด่าผมมาถึงครอบครัวอะไรเงี้ยคือเขาหมายถึงแค่พวกนั้นแต่ว่า คนที่เป็นคนที่รักผมติดตามผลงานผมที่ไม่ใช่แฟนคลับเนี่ย
อืม
เขาก็ยังต้อนรับผมก็ยังต้อนรับแล้วก็ผมขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจผมเสมอ
อืมตอนนั้นเออตอนนั้นคุยกันในครอบครัวยังไงคะ
ครับ เออ ก็นั่งคุยกันเลยครับว่าจะเอาไงต่อไปดีอะไรเงี้ยฮะก็
อืม
คือผมเคยคิดไปแล้วว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้ไปต่อด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีเหตุการณ์นี้แหละเกิดขึ้นเรื่องของกระแสต่างๆที่จะมาเข้ามาหาเราแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับให้ได้ครับเพราะว่ามันคือชีวิตของเรา
อืม
เราจะ ต้องยอมรับกับคนข้างนอกที่ไม่ได้เข้าใจเราจริงๆแล้วก็ต้องทนให้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรเงี้ยก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับซึ่งผมเนี่ย ผมโอเคเพราะว่าผมผ่านเหตุการณ์นี้มาเยอะแต่ว่าครอบครัวผมบางทีแบบไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไงแล้วพอมันเข้ามาเยอะๆปุ๊บเนี่ย คือแม่ผมก็เครียดแม่พ่อผมก็เครียดอะไรเงี้ย
อืม
ก็อยากจะ บอกทุกคนว่าถ้าเกิดจะว่าอะไรก็คือว่ามาที่ผมคนเดียวไม่อยากให้ลามไปถึงครอบครัวผม
เห็นว่าตอนนั้นคือ กายน้อยมากที่เห็นคุณแม่แบบเศร้า
ใช่ครับผมก็ยอมรับว่าก็มีนอยมากๆไปพักหนึ่งนะครับที่เห็นแบบครอบครัวผมแบบ แอบเศร้าแอบไม่สบายใจคือกลับไปบ้านก็แบบ ไม่ค่อยคุยกันนะฮะคือทุกคนก็จะแบบนิ่งๆอะไรเงี้ย ก็ผมก็พยายามบอกเขาแหละว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแม่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปคือเราก็รู้ว่าเราทำอะไรอยู่เราเป็นยังไงคนที่รู้จักเราจริงๆรู้ว่าเราเป็นยังไงก็พอแล้วอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าส่วนตัวเราแล้วอะคือเราจะโดนอะไรเราไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าเราแค่เป็นห่วงคนรอบข้างเราที่โดนไปด้วย
เราเป็นอะไรไหมคือก็ เป็นนะฮะ ก็เป็นแหละ
สภาพจิตใจตอนนั้นเป็นยังไงอะ
แต่ว่า
สภาพจิตใจนั้นเป็นยังไง ยอมรับว่าก็มีดาวบ้างเพราะว่าคือผมอ่านเยอะมากคือผมอ่านเยอะมากนะครับแต่ว่า
อืม
หลังๆพยายามเลือกที่จะแบบ
ไม่เสพ
สำหรับเมสเสจ
อืม
ข้อความที่ เขาเตือนเราเขาติเราในมุมที่แบบเราผิดจริงๆเราไม่ดีจริงๆอันเนี้ยพยายามกลั่นกรองอันไหนที่มันเกินความ
อืม
พอดีเราก็พยายามตัดทิ้งออกไปนะครับแต่ว่าค่อนข้างจะหนักไปที่ครอบครัวคือเป็นห่วงครอบครัวมากกว่าทั้งครอบครัวจริงๆแล้วก็ครอบครัวแม่บุญธรรมของผมด้วยอะไรเงี้ยที่เขามันเจอเหตุการณ์แบบนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม ตอนนั้นคนบอกว่ามันมีเรื่องของว่ามีเพลงปล่อยออกมาคนบอกว่าแบบเลิกกันเพราะโปรโมทเพลงหรือเปล่า
ครับ อ๋อไม่ใช่ครับมันเป็นคือเพลงเนี่ยเพลงมาลีที่ปล่อยออกมาตอนนั้นนะครับคือเราทำกันมานานแล้วเราทำตอนที่ยังแบบดีกันอยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็แต่งเพลงขึ้นมาในรายการของรายการโต๊ะแชร์ของน้องชายน้องตั้มน้องโดมที่ทำด้วยกันนะครับแต่ว่าไอ้จังหวะที่ปล่อยเนี่ยเป็นจังหวะที่ มันจังหวะฟลุกพอดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอดีก็เลยคนก็เลยไปตีความว่าเฮ้ยปล่อยเพลงเพื่อโปรโมทเพลงหรือเปล่านะครับมีกระแสโปรโมทเพลงหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ
อืมอืม อืม
อย่างจุดที่ทำให้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง
จุดที่ทำให้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งก็อย่างที่บอกว่าคือเรามานั่งคุยกันก่อนเรามานั่งแก้ปัญหากันว่าเฮ้ย อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีของเราอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีของแต่ละคนเราจะปรับให้กันได้ไหมเราจะลองสู้กันอีกครั้งไหมนะครับผมก็ ตกลงกันว่าเราก็ลองสู้กันอีกครั้งหนึ่งก็เลยกลับมา เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้คือเต็มร้อยแล้วหรือยังครับหรือว่า
แบบ
ดีกว่าเดิมไหมก็ดีกว่าเดิมครับดีกว่าเดิมแต่ว่าเราก็ ไม่ได้คาดหวัง อะไรมากแต่ว่าก็พยายามทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดนะครับไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องแบบดีมากขนาดไหนแต่ว่าเราพยายามแบบปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่เราไม่ดี ในสิ่งที่เราพยายามแบบทำให้มันดีขึ้นก็เต็มที่กับมันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ถ้าวันหนึ่งแล้วมันจะไม่ใช่เราก็ต้องยอมรับมันอะไรเงี้ย
กลัวไหมคะว่าสักวันหนึ่งถ้าเกิดต้องมีปัญหากันอีกครั้งสังคมจะต้องจับตามองอีก
กลัวไหมตอนนี้ไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วครับนะผมเชื่อว่านี่เป็นประสบการณ์หนึ่งที่เราเจอกันมาแล้วก็ผมก็พยายามบอกว่าคือถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันไม่ใช่ก็ไม่ได้อยากให้แบบ โซเชียลอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยก็คงแบบ ตัดสินใจด้วยกันแค่นั้นสองคนอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
อืมอยากบอกอะไร
มันส่งผลลามไปถึงคนอื่นเยอะครับ
อยากบอกอะไรกับคนที่เขาแบบอาจจะไม่ได้เข้าใจในความรักของเราแล้วโจมตีอะไรเงี้ย
ครับผมก็ ผมเข้าใจว่าคือ คนหลายๆคนอาจจะไม่ได้เข้าใจความรักในระหว่างเราสองคนหรือว่าเข้าใจในการกระทำของเราหรือว่าของผมนะครับก็ไม่เป็นไรครับผมว่าบางคือหลายคนทุกคนเนี่ยไม่ได้รู้จักผมเสมอไปแต่ว่า
อืม
ก็อยากจะบอกว่า อยากให้ทุกคนแบบลองเข้าใจ ในสิ่งที่มันเกิดของคนผมก็เป็นคนคนหนึ่งนะฮะที่แบบมีความรู้สึกนะครับมีความเสียใจเป็นมีความแบบน้อยใจเป็นอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบ จะพิมพ์อะไรหรืออะไรก็ไม่ใช่แค่ตัวผมคนเดียวนะคือตอนนี้มันมีกระแสที่แบบเวลาพิมพ์อะไรออกไปแล้วมันได้รับผลกระทบจากคนที่ได้รับกระแสเนี่ยมันเยอะนะครับบางทีมัน
อืม
คนบางคนเขาไม่แข็งแรงพออย่างครอบครัวผมอะไรเงี้ยก็ได้รับผลกระทบแล้วก็ยังคิดมากอยู่ฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนได้แบบ
อืม
คิดนิดนึงก่อนที่จะพิมพ์ถึงใครหรือว่าจะว่าใครอะไรเงี้ยครับผมว่าเพราะว่ามันก็มีผลกับเขาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่า ก็ขอบคุณทุกกำลังใจมากกว่าครับที่ยังคงเข้าใจผมเข้าใจน้องอยู่นะครับแล้วก็อยากให้แบบ ทุกคนแบบ สนับสนุนผลงานต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะก็ผมตอนนี้ก็พยายามทำให้ดีที่สุดในทุกเรื่องครับทั้งเรื่องความรักเรื่องการงานต่างๆครับ
ตอนนี้ยังเรียกแฟนเนาะ
ก็เหมือนเดิมครับเรียกแฟนเหมือนเดิมครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ